ฮัลโหลสวัสดีกันยามเย็นๆนะคะ ลูกค้านะ มาวันนี้เราจะมานำ เสนอพื้นนะคะ ลูกค้านะ ซึ่งเป็นพื้นสักเก่าที่แบบ ลวดลายแบบ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะลวดลายสวยๆแล้วก็สีแบบว่า อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ สีสันสวยๆอย่างนี้กันเลยนะคะ ยามเย็นๆนะคะ ลูกค้านะ ยามไม่ต้องแสงแดดสีก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าว่าเจอแสงแดดนี่จะเหลืองอลามเลยนะ สำหรับสักทองนะคะลูกค้า ชุดนี้ เดี๋ยวนิชาจะมาจัดโปรกันเลยนะคะ ลูกค้าชุดนี้จะขายถูกมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่แบบว่า ใครไวใครได้นะบอกเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ สูงสุด14ศอกมีนะคะ ลูกค้าหน้า9นะคะ14ศอก13ศอก12ศอกนะคะ8ศอก7ศอก6ศอกนะคะ ลูกค้า สำหรับหน้า9ชุดนี้จะมีหน้า9ค่อนข้างจะเยอะนะคะ หน้า9จะเยอะนะคะ แล้วก็มามีหน้า10นะคะ แล้วก็หน้า11นะคะ ยาว12ศอกนะคะ หน้า10ก็จะยาว12ศอก9ศอก8ศอกนะคะ ลูกค้า ชุดนี้จะเน้นหน้า9นะคะ ลูกค้านะชุดนี้บอกเลยเน้นหน้า9มีหน้า10อยู่ประมาณ10หน้า10หน้า11อยู่ประมาณ10กว่าแผ่นนะคะ ลูกค้า นอกนั้นจะเป็นหน้า9นะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้ จะมีเข้าลิ้นให้นิดหน่อยนะคะ ลูกค้านะจะมีเข้าลิ้นให้นิดหน่อย แล้วก็ มีเป็นปกติไม่ได้เข้าลิ้นนะคะ ลูกค้า ชุดนี้ บอกเลยว่าค่อนข้างจะสวยนะคะ ลูกค้า สำหรับหน้า9 3ศอกชุดนี้จะเป็นหน้าถังนะคะ ลูกค้า หน้าถังซึ่งไม่มีรอยตะปูนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้ไม่มีรอยตะปูเลยคือลูกค้าสามารถเอาไปอัดพื้นได้แบบ สวยมากนะคะ ไม่มีรอยตะปูนะคะ ลูกค้าก็คือ เนียนกิ๊บไปเลยนะคะสำหรับเวลาทำแบบเอาไปทำฟอร์ทำอะไรนี่จะสวยมากนะคะ ลูกค้าเพราะว่า ไม่มีร่องรอยของตะปูนะคะ ลูกค้านะเราจะได้ไม่ต้องมาแบบ มาโป๊มาแต่งนะคะ ลูกค้า สำหรับความหนานะคะ ความหนาก็คือค่อนข้างจะหนาอยู่นะคะ ลูกค้านี่นะคะ สำหรับหน้า9ที่มี เข้าลิ้นแล้วจะอยู่ที่3เซนนะคะ ลูกค้า3เซนนิดๆนะคะ สำหรับความหนาของเขานะคะ นี่นะคะ3เซนนิดๆนะคะ3เซนกว่าๆแล้วก็ นอกนั้นก็จะอยู่ที่3เซนนะคะ ลูกค้า นะ3เซนแล้วก็มีนิ้วนะคะ นิ้วกว่าๆนะคะ นิ้วนิดๆนะคะ นี่นะคะ3เซนนะคะ ความหนาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือ หน้า10ก็จะอยู่ที่3เซนนะคะ ลูกค้านี่นะคะ สำหรับหน้า10หน้า11อยู่3เซนนะคะ คือ3เซนนิดๆกับ3เซนสำหรับความหนานะคะ ของชุดนี้นะคะ นี่นะคะ สวยๆหน้าไม้คือเต็มๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า ชุดนี้บอกเลยว่าสวยแต่เขาอาจจะแบบว่าไม่ยาวมาก แต่ก็มียาวถึง14ศอกนะคะ ลูกค้า หน้า9 14ศอก7เมตรนะคะ มีอยู่2แผ่นนะคะ นอกนั้นก็คือ12ศอกนะคะ6เมตร <coughs> โอ้ยแม่ค้าจะเป็นไข้แล้วค่ะนี่ นะคะ ชุดนี้เรามา จัดโปรเหมากันเลยนะคะ ลูกค้านิชาขอ ชุดนี้จะมีอยู่ทั้งหมด เกือบ5ยกนะคะ 4.9 นะคะลูกค้า จะมีอยู่ 4.9 คือเกือบ5ยกนะคะ เดี๋ยวนิชามาจัดเหมาอยู่ที่ 140,000นะคะ ลูกค้าชุดนี้ 140,000ก็คือตกอยู่ที่ยกละ 28,000ซึ่งถูกมากๆนะคะ ลูกค้า บอกเลยยกละ 28,000ได้ไม้ระดับนี้ ลูกค้าก็คือได้ไปแบบราคาส่งจริง ๆ เลยนะคะ ลูกค้า ราคาส่งจากร้านนิชาจากโรงงานจริง ๆ เลยนะคะเพราะเรา รื้อเองขายเองทำเองทุกอย่างนะคะ ลูกค้าเราก็ มาขายในราคาส่งได้นะคะ ลูกค้านะ 28,000 28,000กับชุดนี้คือคุ้มมากๆนะคะ ลูกค้า คือไม้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ลูกค้า เหมา2ตรงนี้นะคะ 140,000นะคะ ลูกค้าตกยกละ 28,000นะคะ ทั้งหมดมีอยู่103แผ่นนะคะ ลูกค้าสามารถปูพื้นที่ได้อยู่ที่ 78.6 ตารางเมตรนะคะ เกือบเกือบ79นะคะ เกือบเกือบ79 ตารางเมตรนะคะ ลูกค้า สำหรับชุดนี้นะคะ จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ยังไงก็ทักนิชามาได้นะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0640071199 เบอร์นิชาเบอร์ เดิมๆนะคะ ลูกค้าขอบคุณค่ะ